เฮ้ยจุดชมวิวแม่น้ำสองสีไปด้วยนะ
เอาอีกอะ ไอ้เหี้ย มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ยุไอ้สัสไปทางนู้น
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับสำหรับบริเวณของผาแต้มนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศบริเวณลานจอดรถนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเราต้องจอดรถเราต้องเดินต่อขึ้นไป นี่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับโบจังครับชี้ให้ดูหน่อย
ตอนนี้อยู่
อยู่ตรงไหน
น่าจะตรง
น่าจะตรงนี้
นี้ละมั้ง
นะครับ แล้วก็ เรากำลังจะไปที่ไหน
เรากำลังจะไปตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้เลยนะ
จุดชมวิวผาแต้ม
อ๋ออยู่ตรงนี้พี่ปืนไปไหนอะ
ไปขี้
สวัสดีครับ
ครับผม
กลับมาพบกับรายการ Where Are GU ไม่รู้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ผาแต้ม
ผาแต้มนะครับก็คือด้านหลังจะเป็นแผนที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในบริเวณ
ครับ
วนอุทยานผาแต้ม
เริ่มจาก
นะครับคือตอนนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณระหว่าง1 กับ 6คือเริ่มผ่าน1มาแล้วใช่ไหม
เบอร์ ละ
เพราะว่ามันเป็นผ่านมาตอนขับเข้ามาเมื่อกี้
ครับ อ๋อใช่
เราจอดรถก็น่าจะเดิน
เสาเฉลียงใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าทางเจ้าที่บอกว่าเราเดินต่อไปอีก800 เมตรจะถึงจุดที่ 2 นะ
จุดที่2 แล้ว 6ทำไมต้อง6ต้องผ่าน6ก่อนเหรอ
เดี๋ยวผ่าน
ทำไมเขาไม่เรียง1 2 3อ่ะ
เดี๋ยวเรียกเขามาถามกัน ดังนั้นเราจะมาวางแผนการท่องเที่ยวให้ถูกต้องกันนะครับเพื่อที่จะประหยัดเวลาแล้วก็ save
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับที่ถูกต้องคือเราต้องไปที่4ก่อน ไปที่ 4ก่อนไปที่4 ก่อนใช่จากนั้นเรากลับไปที่1
ไปที่4คือแม่น้ำโขง อ๋อคืออันนี้ดำน้ำดูปะการัง
ใช่ใช่แล้วกลับไปที่1ใหม่กลับไปที่ 1 นะครับผมเสร็จปั๊บเราไปที่3ทีนี้
อ้าวแล้วครับ ไปที่ 3แล้วก็กลับไปที่1อีกรอบนึง
ไปที่ 3แล้วก็กลับไปที่ 6กลับมาที่6ก่อน
อ๋อกลับมาที่ 6น้ำตก
นะครับเดี๋ยวมาที่ 5 แล้วกลับไปที่2
ไปที่ 5 ไปที่2 <laughs> นี่คือประหยัดเวลาใช่ไหมอ๋อตายแล้ว
ที่เขาพูดว่าทำเพื่ออะไร
<laughs> ตลกเหรอเขาบอกอย่างนี้
ไม่ใช่ ไม่ได้ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วจะผ่านจะมีจุดชมวิวตรงนี้300 เมตร
ครับผม
500 เมตรใช่ไหมครับแล้วก็800 เมตรเอาลำดับให้ดู800 เมตรก็ถึงตรง
อันนี้สาระละ
ผาแต้ม
ครับผม
อันนี้สาราแล้วนะฮะแล้วก็บริเวณนี้เป็นพื้นที่รวมที่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่สวยนะครับเดี๋ยวจะได้ชมกันในบริเวณนี้นะครับโอเคเดี๋ยว
ครับผม ครับ อันนี้ถ้าเบอร์6นี่แปลว่าน้ำตกสร้อยสุวรรณปะ
น้ำตกนี่น้ำตกอะไรนะครับ
สร้อย
สร้อยสวรรค์
ไม่ครับเป็นตัวนี้
ไม่ใช่
ภาพเฉย
ภาพรวมองค์ประกอบ
ภาพรวมอ๋อ
อ๋อเป็นภาพ
รวมไม่ใช่
เป็นภาพรวมเป็น
รวมโอเค
แผนที่
ภาพรวม
ภายในอุทยานมี6อย่างนี้ครับ
คือต้องบอกว่า ในอาณาเขตของอุทยาน
ไม่ใช่แผนที่การเดินชมครับ
อ๋อไม่ใช่แผนที่
ครับ
ให้ดูเฉยเป็นมาให้ดูเฉย
อ๋อนะครับ
โอเค
ในบริเวณเขตอุทยานตรงนี้
200,000 กว่าไร่นี้มีพวกนี้อยู่กระจายกันอยู่
เราใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณจากนี้ไปก็คงประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งถ้าเดินไปชมไปด้วยนะครับแต่ถ้าเดินตามที่ผมบอกก็ใช้เวลาประมาณ8
อ๋อ นะ
ชั่วโมงครึ่ง
2 วันนะ
เอามา2 วัน
2 วัน
โอเค
นะครับ
เอาพอแล้วเดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยไหม
ได้
ไปเราเดินกัน
ไปเลยครับ
ไปตากล้อง มีร้านกาแฟด้วยนี่วันนี้ ครับและตรงนี้นะครับก็เป็นเรียกได้ว่าโซนจำลองวิถีชีวิตมนุษย์ถ้ำซึ่งเราก็จะมีเรียกได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการแสดงโชว์นะครับของมนุษย์ถ้ำเนี่ยจากทางวนอุทยานเนี่ยสาธิตการใช้ชีวิตของมนุษย์ถ้ำให้ดูกันนะครับ มาดูกันใกล้ๆกันตรงนี้เลยครับ ครับผม อันนี้เป็นลักษณะของมนุษย์ถ้ำในยุคโบราณนะครับ ที่จะแต่งตัวคล้ายๆกับโบกมิกกี้เมาส์ที่เราพบเมื่อวานนะครับ ก็กำลังทำการปั่นไฟนะครับ ซึ่งถ้าปั่นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถนำไฟเนี่ยไปใช้เล่น Play 3ได้นะครับเล่น Point Blank ก็ได้ด้วยนะ นี่ครับมนุษย์ถ้ำครับ ถามเขาไหมว่าเขาไม่ให้ทำลายไหม
โดนจับ
โอเค
เดี๋ยวโดนจับ
เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันดีกว่า
มีตุ๊กแกด้วยอ่ะตรงเนี้ย
โซน ไปยังไปแล้วใช่ไหม และนี่คือ ผาแต้มครับ ดูแล้วก่อนดูความสูงของมัน
ถ่ายรูปป้าย
นะฮะ เรียกได้ว่า ยอดไปเลย
ค่อยเดินนะ ระวังลื่นนะครับ
อันนี้เป็นป้ายเตือนของเจอหลาดนะครับ
อ้าวถุยโธ่ ระวังลื่น
นี่ก็เป็นบริเวณที่เรากำลังจะลงไปดูภาพเขียน นะครับ
มีคำเตือนบอกว่าถ้าเป็นโรคเบาหวานอะไรนะความดัน
ความโรคเบาหวานความดันไขมัน
ก็ ให้ยืนรออยู่ข้างบนนะครับแปลว่าต้องชันแน่นอน
ข้อกระดูก เรานำโดยทริปนี้คือนำโดย น้องปืนมิกกี้เมาส์นะครับน่ารักมาก
โอ้โห เรียกซะน่ารักเลย นี่ครับเราจะไปชมภาพเขียนสี นะครับ
ต้นไม้ป่านะครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาว
สวยมากบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้มาเริ่มไม่ร้อนละ
มาดูครับ
โอ้โหโคตรสูง
มีทางลงฮะ ก็มั่นใจอยู่ว่าโบจังต้องขาลากแน่นอนวันนี้ นะครับผม
พระเจ้า
ต้องขา ระหว่างทางนะครับก็จะมีป้ายบอกว่าห้ามขีดเขียนหน้าผานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ Thailand Only นะครับก็จัดเต็มเลยนะฮะมาหมดเลยครับโอ้โห
ก็
นะ
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร
ก็ยังดีที่ไม่เอาสีมาเขียนเอาหินมาขูดแทนนะครับผม
นะฮะ
ก็สร้างสีสันประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับทาง ผาแต้มนะฮะ
ก็
ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกัน
ใครที่จะมาที่นี่นะครับ ก็ อย่าทำ
นะ ช่วยๆกันนะครับ
นะครับ มันไม่เท่หรอก
ดีๆจะได้ไม่สูญหายนะไปลุยกันต่อยังมีระยะทางอีกไกลนะครับ
นะ
เย็นเนาะ
โอ้โหสูงมาก ครับตอนนี้เราก็อยู่กันดูเหมือนจะเป็นบริเวณด้านล่างของผาแต้มนะครับเราก็จะเดินเรียกได้ว่าชมวิวแล้วก็ชม ผนังโขดหินเพื่อจะตรงไปยังเขาบอกว่าอะไรนะภาพวาดใช่ไหมภาพวาดผนัง
ภาพเขียนสี
เขียนสีนะครับก็ กำลังจะเข้าสู่จุดชมวิวที่หนึ่งข้างหน้านี้นะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่า นี่ สวยงามครับเป็นเรียกเป็นหิน นะครับเป็นหน้าผาหินแบบว่า จริงๆมันเหมือนมันก็คล้ายๆกับหินโบกนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับเหมือนหินอีกแบบหนึ่งมั้งไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเป็นหินชั้นปะไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์เหมือนขนมชั้นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่น่ากินจัง ครับ ข้างล่างก็สูงลงไปเลยนะครับตรงนี้คือเป็นหน้าผาลงไปเลย
ก็ ทางข้างหน้าก็มีมนุษย์ถ้ำนะครับใส่หนังสัตว์นะครับแล้วก็หัวแดงมาเลยนะครับข้างหน้า
ใช่ อะไรมนุษย์ถ้ำมนุษย์ถ้ำนะครับมนุษย์ถ้ำ
ดูโอ้โหอันนี้สงสัยไปล่าเสือดาวมานะครับ
ก็คือจะใช้หนังสัตว์มาห่อหุ้มร่างกาย
อ๋อเพราะว่ามนุษย์ถ้ำส่วนใหญ่เขาจะไม่มีเสื้อผ้าใช่ไหมครับ
ครับเป็นเครื่องนุ่งห่ม ใช่ใช่ก็จะเอา
เขาก็จะใช้หนังสัตว์พวกนี้แหละมาให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเขา
ใช่ครับอันนี้เป็นเสื้อของแมวเสื้อของหนังแมวลายเสือดาว
นะครับ
ทอดสองด้านครับ
อ๋อ ก็สงสัย
เตรียมพอดี
<laughs>
แล้วมีไข่ดาวก็ไม่แก้โอ้
แต่
เดินอีก 3,220 เมตร
ถ้าจะเดินรอบนะ
เรากลับกันดีกว่า
ชมวิว
จุดชมวิวนะครับที่เขาเขียนบอกว่า
อันตรายห้ามคือ
ขึ้น ไปเลยอย่าลังเลก็เขียนว่าอย่างนั้นนะฮะก็
อ่ะเจฟเฟกก็จัดเลยครับ เฮ้ย
ไม่น่าได้ <laughs>
จะเอาจริงนะเนี่ย
ดูแล้วไม่น่าได้ครับก็สวยงามก็ดูแบบขลังดีดูขลังดีนะครับ
โอ้โหดูสภาพ ดูเป็นแบบอีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ด้านหลังเราก็เลยมีอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเดินตามมานะครับ
โอ้โหกรุ๊ปใหญ่เลย
ก็เดี๋ยวพอเขาเห็นป้ายนี้เขาน่าจะเริ่มถอดใจเหมือนเรานะครับเราก็ยังเดินต่อไปนะครับโดยที่มีไกด์ทัวร์คราวนี้เป็น
ครับผม ตอนนี้
น้องมนุษย์ถ้ำนะครับจาก <laughs> ไปกันต่อ
ไม่เดินรอบหรอกถ้าเดินรอบเขาบอกว่าให้เอาน้ำมาด้วย มันตั้ง4 กิโลอ่ะ
4 กิโล
อืม
เขาได้มีค่ามอไซค์
เออปั่นจักรยานขึ้นเขาเลยดีกว่านะ
ครับแล้วตอนนี้นะครับคณะทัวร์ของเราก็เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายนะครับก็คือบริเวณหน้าผาที่มีภาพเขียนประวัติศาสตร์นะครับภาพเขียนสีที่เห็นกัน ทางด้านซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับอาจารย์รู้สึกยังไงครับที่วันนี้ได้มาชมภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ตรงนี้
ปลาบปลื้มและตื้นตันใจมากค่ะ
โอ้เป็นยังไงครับสวยงามไหมฮะ
สวย
มันดูเหมือนอะไรมันดูเหมือนอะไร
แต่สีมันก็อยู่ได้นานดีเนาะ
<laughs> ก็เป็นคำถามที่สงสัยกันว่าทำไมสีมันอยู่ได้นานจังนะครับ ก็นี่แหละครับ บริเวณผาแต้มแล้วก็ภาพเขียนสี นะครับประวัติศาสตร์ ก็จะมีพื้นที่ยาวประมาณ 400-500 เมตรนะครับ ตรงนี้
ใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย
ครับผม ก็ใครที่อยากชมก็มาร่วมชมภาพเขียนสีประวัติศาสตร์นะครับดำดิ่งสู่ห้วงลึกแห่งจินตนาการนะครับไปกับเราที่ผาแต้มนะฮะ
แต่ที่เรา เดินมาเนี่ยระยะทางประมาณแค่1 กิโล
ใช่
1/4ด้วยซ้ำเพราะว่าระยะทางตามจริงแล้วเนี่ยประมาณ
มีอีก
3,000
4,000 ไม่ใช่เหรอ 4,300 กว่ากิโลครับประมาณ 4 กิโล
ประมาณ 4 กิโล ประมาณ 4 กิโลนะครับก็
นะครับ
เราอาจจะต้องกลับกันเพราะว่าถ้าเดินไปจนสุดนี่ คิดว่า ค
จะเป็นลมซะก่อน
งต้องมีอาบน้ำนะฮะ
นะครับผม
ก็โอเคครับเรา
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
ซูมซูม
ดูเหงื่อครับบาดโอ้โห
นี่ครับเป็นเม็ด
นะฮะ
เหงื่อเป็นเม็ดไหลเป็นเม็ด
นะ นี่มีทิชชู่ให้ด้วยทิ้งลงถังนะฮะ
นี่ครับเอาไว้อย่างนี้นะครับ
ครับผม
โอเคครับก็จบคลิปนี้ครับคลิปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ครับเดินทางไปกับเราเดินทางไปกับ Navigator <laughs> ในรายการพิติกครับวันนี้สวัสดีครับ
นี่อะไร มันคือกล้วยดิบ 10หน้านั้น 10โอ้ย